คุณโยมอาตมาจะให้ข้อคิด9ข้อเนี้ยเตือนสติตัวของเรา1ดีได้แต่อย่าเด่นนะถ้าเด่นเดี๋ยวมันจะเป็นภัยดีได้แต่อย่าเด่น2นะคนฉลาดนะมักแกล้งโง่นะโง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยากถ้าโง่มากๆยากจะเป็นใหญ่ฉะนั้นจงหัดแกล้งโง่ไว้บ้าง3อย่าเอาท่าแท้ของเราเนี่ยตระกูลของเราเนี่ยไอ้ที่ไม่ดีไม่ต้องไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังจนหมด เก็บเอาไว้บ้าง4พูดให้น้อยฟังให้มากนะพูดให้น้อยเนี่ยฟังให้มากๆเนี่ยคือคนฉลาด5รู้จักให้ก่อนที่จะเป็นผู้รับให้เขาก่อนเป็นผู้ให้ไม่ใช่เอาอย่างเดียวรับอย่างเดียวไม่ได้ รู้จักให้ก่อนที่จะเป็นผู้รับ6นะจงหา ผลประโยชน์จากความกลัวเนี่ยเช่นเรากลัวความจนเราดูซิว่าเราจนเพราะอะไรลุยกับมันสู้กับมันอย่าไปกลัว นะเดี๋ยวมันก็เจริญขึ้นมาเองได้ล่ะนะ แล้วก็7ศัตรูที่น่ากลัวคือใครก็คือมิตรแท้ของเราเนี่ยแหละอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง8ละทิ้งความเห็นที่มันไร้ประโยชน์ไม่ต้องไปแสดงความคิดเห็นของเขาเลยถ้ามันไร้ประโยชน์ ตัดทิ้งไปเลย9ธรรมชาติของคนเราเนี่ยชอบอิจฉาฉะนั้นไม่ต้องไปอิจฉาใครนะโยมเนี่ย9สิ่งเนี่ยเก็บไปข้อคิดเตือนใจของเรานะจะได้มีความสุขเจริญพร